สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ @bk8new ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ร็อดเจอร์พอใจมีนักเตะให้เลือกใช้งานหลังอีแวนเอดีดีกลับมา เลสเตอร์ซิตี้ครับมีผู้เล่นคนสำคัญ2คนที่จะกลับมาฟิตในสัปดาห์นี้และเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมรู้สึกขอบคุณที่เขาจะไม่มีการตัดสินใจที่ง่ายเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นจะกลับมาอยู่ในชื่อตัวจริงหรือไม่ จอห์นนี่อีแวนเซนเตอร์แบ็กและวิลเฟรดเอดีดีมิดฟิลด์ตัวรับทั้งคู่น่าจะพร้อมเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้ โดยอีแวนครับจะต้องได้รับการประเมินเกี่ยวกับปัญหาที่น่องของเขาเพื่อแน่ใจว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่น แต่เอ็นดีดีก็พร้อมอย่างแน่นอนหลังจากเอาชนะอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายและฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมตลอดทั้งสัปดาห์ อย่างไรก็ตามครับในระหว่างที่พวกเขาไม่ได้ลงเล่นเลสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้3เกมรวดและเก็บคลีนชีทได้ในทั้ง3เกมเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของพวกเขาโดยไม่เสียประตูในศึกพรีเมียร์ลีกติดต่อกัน ดานิเอล อามาตี้และบูบากริซูมาเล่เป็นผู้เล่นตัวจริงของทีมในขณะที่จอห์นนี่อีแวนและวินเฟรดเอ็นดีดีไม่ได้ลงสนาม และทั้งคู่ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญจากเกม2นัดล่าสุดที่ผ่านมาเพื่อช่วยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้รับชัยชนะที่สำคัญซึ่งทำให้พวกเขาออกจากโซนตกชั้นได้ โดยโรเจอร์กล่าวว่าสิ่งสำคัญคือต้องมีผู้เล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อถามถึงความลำบากใจของการแข่งขันที่เขาจะต้องเผชิญในการเลือกนักเตะตัวจริงเนื่องจากความพร้อมของอีแวนและเอ็นดีดี โรเจอร์กล่าวว่ามันเป็นปัญหาที่ดีเรามีผู้เล่นที่ฟอร์มดีอยู่ในทีมและนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจากนั้นจะมีผู้เล่นกลับมามาทำให้คุณมีทางเลือกมากขึ้นเมื่อคุณกำลังเตรียมทีมสำหรับเกมต่อไปนักเตะที่กลับเข้ามาเยี่ยมมากมันสำคัญมากที่จะต้องมีผู้เล่นบนบัลลังก์สำรองที่สามารถส่งผลต่อเกมได้การมีผู้เล่นพร้อมเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือฝึกซ้อมให้ดีจากนั้นเราจะเลือกทีมและวางแผนที่เราคิดว่าสามารถบรรลุเป้าหมายได้ แม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับจะไม่ใช่ทีมเต็งในสุดสัปดาห์นี้แต่พวกเขาจะมีความมั่นใจว่าพวกเขาสามารถทำผลงานได้ดีหลังจากการลงสนามครั้งล่าสุด อย่างไรก็ตามเบรนแดน ร็อดเจอร์เชื่อว่าจิตวิญญาณในทีมไม่ได้หายไปเมื่อทีมเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ เขากล่าวต่อว่าชัยชนะเป็นสิ่งสำคัญมันสร้างความมั่นใจสำหรับผมมันเป็นเรื่องของกระบวนการเราเล่นได้ดีในหลายเกมแต่มีข้อผิดพลาดภายในนั้นแต่ตอนนี้สมาธิของเราดีขึ้นและเราได้เพิ่มสิ่งนั้นให้กับการเล่นบางส่วนที่เรามีการชนะมักสร้างความมั่นใจแต่จิตวิญญาณนั้นดีเสมอมาเราต้องการดำเนินการต่อด้วยสิ่งเหล่านั้น นี่ก็เป็นการอัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับก่อนที่จะพบกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้ซึ่งเบรนแดน ร็อดเจอร์รู้สึกพอใจเป็นอย่างมากที่เขามีตัวเลือกของผู้เล่นมากมายให้เลือกใช้สอยซึ่งทั้ง NDD และจอห์นนี่อีแวนครับจะกลับมาสู่ทีมทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับอาจจะมีความลำบากใจในการเลือก 11 ผู้เล่นตัวจริงสำหรับการดวลกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับ มาต่อกันที่แดนนี่ซิมสันเร้าเซาเกตเรียกแมดดิสันติดทัพชีไรออนลุยบอลโลก แกเรธ เซาเกตครับกุนซือทีมชาติอังกฤษถูกกระตุ้นให้เรียกเจมส์แมดดิสันไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ แดนนี่ซิมสันอดีตแบ็คขวาของเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่ามันจะเป็นความอัปยศหากแมดดิสันกองกลางเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกในฤดูหนาวนี้ เมื่อพูดถึงพอดคาสต์ของ Big Strong Leicester Boy ซิมสันได้สรุปเหตุผลที่แมดดิสันต้องไปฟุตบอลโลกกับอังกฤษโดยชี้ไปที่สถิติของเขากับกองหน้าและแฮร์รี่เคนกัปตันทีม โดยเดนนี่ซิมสันกล่าวว่า มันคงจะน่าอับอายถ้าเซาเกตไม่ทำผมจะไม่เข้มแข็งขนาดนั้นตัวเลขของแมดเดอร์ผลงานของเขาแน่นอนว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาคุณน่าจะเรียกเขาไปได้ก่อน 18 เดือนด้วยซ้ำ ผมคิดว่าผลงานของแมดดิสันมีส่วนร่วมกับแฮร์รี่เคนเขาเป็นผู้เล่นประเภทที่มีอิทธิพลในเกมและนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ เขามั่นใจและเขาเชื่อในตัวเอง ถ้าคุณต้องการให้ใครสักคนเข้ามาในช่วง 20 นาทีสุดท้ายที่จะเปลี่ยนเกมที่จะสามารถทำการจ่ายบอลนั้นได้และมีพรสวรรค์อยู่บ้าง ผมไม่ได้บอกว่านักเตะอังกฤษคนอื่นๆไม่มีแต่แน่นอนเขามีและเขาสามารถจัดการกับโอกาสครั้งสำคัญได้ ชัดเจนว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์อยากให้เขาสดชื่นมากกว่านี้ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะประเภทนั้นที่ควรสวมเสื้อทีมชาติอังกฤษ นี่ก็เป็นการออกมากระตุ้นของทางด้านเดนิสซิมสันครับอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการให้แกเรธ เซาเกตเรียกเจมส์แมดดิสันไปติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนื่องจากว่าผลงานของแมดดิสันเองทำได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงรอบปีที่ผ่านมาทำให้เดนิสซิมสันเองมองว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทีมของแกเรธ เซาเกตในการลุยศึกฟุตบอลโลกช่วงเดือนหน้านี้ครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ